คือไม่ว่าเหงื่อเราจะออก ไม่ว่าหน้าเราจะโดนน้ำประสิทธิภาพในในการกันแดดมันก็ยังคงอยู่นั่นเอง ทีนี้เวลาใช้ครูวรรณจะบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เวลาครีมทาครีมกันแดดอย่าห่วงครีมกันแดดเขย่าก่อนนิดนึงให้สารเนี่ยมันมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเข้ากันได้ดีก่อน พอมันเข้ากันได้ดีแล้ว เราก็วอร์มสักนิดนึงให้เนื้อมันแตกตัวดีๆนะคะ พอทาลงไปที่ผิวเอาเท่าปริมาณเหรียญสิบเลยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็สองข้อนิ้วมือสองข้อนิ้วมือลากยาวลงมาแล้วก็ทานะคะ จริงๆก็ทานะกูมันจะบีบเลยค่ะบูบเยอะๆเลยนะคะ เอาเยอะๆมากกว่าเหรียญสิบยิ่งดี ยิ่งทาเยอะยิ่งดี อย่างคนเป็นฝ้าเนี่ยครูวรรณเคยบอกในในไลฟ์ในบางไลฟ์ก็คือว่า อย่างคนเป็นฝ้าเนี่ยจะบอกว่า เวลาเราทากันแดดทาไปรอบแรกนะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ทากันแดดซ้ำลงไปเฉพาะจุดที่มีฝ้า เช่นบางคนจะมีฝ้าจางๆตรงนี้ค่ะ ให้ทาไปรอบที่สองนะคะ แล้วเราค่อยออกแดด หน้าเราจะค่อยๆจางลง ฝ้าที่อยู่หน้าเราเนี่ยจะค่อยๆจางลงภายในหนึ่งเดือน ลองทำดูนะคะ ไม่เชื่อ แต่ที่ดีที่สุดก็คือต้องทากันแดดทุกวัน มีบางคนอยู่ในบ้านเขาก็ถามว่าถ้าอยู่ในบ้านจะต้องทากันแดดไหม ก็ต้องทานะคะ เพราะว่าทุกที่ที่มันมีแสงสว่างแม้กระทั่งหน้าจอ